หัวหน้าการละครนะครับ แย่งซีนทีมงานกลางห้องประชุม ทุกท่านที่นี่ชอบดูละครไทยๆไหม หรือบางทีละครของแบบเกาหลี ที่บางทีหัวหน้าเนี่ยก็โอ้โห บอกลูกน้องนะ เฮ้ย พวกเราจะทำงานร่วมกันทำงานให้ได้นะ พี่เต็มที่เดี๋ยวทำงานนี้ทุกคน happy ถ้าเรียกมันดี เขาก็ชื่นชมลูกน้องใช่ไหมแต่ละครบางที่มันน้ำเน่านะ แปลว่าอะไร ตอนไปประชุมตอนไปเสนอนายใหญ่เนี่ยโอ้โห หัวหน้าเนี่ยทำตัวเหมือนเหนื่อยนะ จริงๆ รับเครดิตหมดเลย แล้วลูกน้องก็นั่งมองตาแป๋วแล้วว่าเฮ้ย ทำไมวะ พี่แม่งไม่ให้เครดิตผมเลย งั้นวันนี้เคยเจอละครแบบนี้ไหมคือจริงๆแล้วหัวหน้าเนี่ยที่ดีเนี่ยผมชอบหลักการอันหนึ่งเขาเรียกว่าหลักการของกระจกและหน้าต่าง กระจกก็คือถ้างานมันไม่ work ปัญหามันเกิด ควรใช้กระจกมาส่องหน้าตัวเองเป็นหัวหน้า ว่าเฮ้ยฉันน่ะเป็นต้นเหตุอะไรไหม แต่ถ้าเกิด งานแม่งดี งานมัน work ควรเป็นหน้าต่าง ควรส่องไฟ ควรส่งแสงออกไปให้ลูกน้อง ชื่นชมลูกน้อง เพื่อให้น้องๆที่ทำงานจริงๆเนี่ยเขาเกิดกำลังใจ เขารู้สึกว่าทำงานเป็นทีม แต่ถ้าเกิดคุณอยากจะเป็น หัวหน้าการละครที่แบบรับเครดิตหมดเลย สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือได้ครับ คุณอาจจะ ได้โอกาสจากหัวหน้าอีกทีนึงว่าเห็นว่าคุณทำงาน แต่ว่าสุดท้ายแล้วฐานรากคุณไม่แข็งแรง แล้วก็บารมีคุณไม่เกิด สุดท้ายแล้วคุณก็จะไม่มีใครที่จะเสริมคุณไปต่อได้ ก็จะกระโดดไปจากที่ไปอีกที่ไปอีกที่ แต่ว่ามันไม่แข็งแรงตรงนั้น หัวหน้าที่แท้จริงเป็นกระจก ถ้ามีปัญหามองที่ตัวเอง ถ้า work ส่งไฟให้ลูกน้อง นั่นแหละครับ คือหัวหน้าที่แท้จริงครับ หัวหน้าลงมือทำเต็มร้อยครับ